สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาพูดกันถึงมหาศึกคนชนเทพกันดีกว่า ตรงนี้เองเนี่ยก็บอกกันเลยว่ามีข่าวดีมาเล่าให้กับทุกคนฟังกันนะครับ นั่นก็คือการที่ซีรีส์มหาศึกคนชนเทพเองเนี่ยประกาศสร้าง spin-off ซีรีส์ขึ้นมาอีกหนึ่งเรื่องแล้วล่ะครับในตอนแรกเนี่ยมีเรื่องของริปโป้มาก่อนถูกไหมริปโป้ก็จะเป็นเรื่องแรกแล้วจากนั้นเนี่ยเรื่องที่สองก็จะเป็นแจ็คเดอะริปเปอร์ครับเป็นเหมือนเรื่องแยกออกมาในตอนที่พวกเขาเนี่ยยังมีชีวิตอยู่นะครับผมหากเราสังเกตกันอะไอ้เรื่องแยกสองเรื่องที่มันออกมาก่อนหน้านี้มันเป็นเรื่องของฝ่ายมนุษย์หมดเลยนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยในคราวนี้เรื่องที่สามที่จะเป็นเรื่อง spin-off แยกออกมาจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับฝั่งเทพแล้วนะครับแต่จะไม่ได้เป็นเรื่องราวของเทพคนเดียวนะครับจะเป็นเรื่องราวของเทพที่อาจจะไม่ได้มีบทมากในเนื้อเรื่องหลักนั่นเองแล้วเนื้อเรื่องเองเนี่ยนะครับผมเขาบอกว่าจะโฟกัสไปที่การต่อสู้กันของเทพเองเนี่ยเพื่อแย่งตำแหน่ง คนที่จะมาเป็นคู่แข่งคนสุดท้ายของมนุษย์นะครับผมเป็นตัวแทนเทพคนสุดท้ายที่จะเข้าสู่การประลองกับมนุษย์นั่นเองตรงนี้เองเนี่ยก็มีเทพสองคนนะครับผมที่เราเนี่ยยังไม่รู้จักนะว่าเป็นใครนั่นก็คือคนที่เหมือนพระเอกหนุ่มสุดหล่อถักผมเปียเนี่ยนะครับแล้วก็ชายผิวดำที่มีแบบเครื่องใส่อารมณ์คล้ายๆกับเทพอียิปต์อะไรแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครเหมือนกันนะครับผมมีคนเดียวที่รู้เนี่ยก็น่าจะเป็นพระอินทร์เนาะพระอินทร์ที่สูบบุหรี่ผมขาวเหมือนโกโจแต่เป็นโกโจกล้ามบึกเนี่ยดูแบบเป็นโกโจกล้ามบึกทรงผมซุปเปอร์ไซย่าแล้วกันเรียกแบบนี้นะครับผมพระอินทร์นี่ก็เท่มากๆเลยนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องนั้นน่ะจะออกมาเป็นยังไงแต่โดยรวมแล้วเนี่ยสิ่งที่เรารู้ก็คือมันคือเรื่องราวการต่อสู้ที่จะชิง ที่สุดท้ายตำแหน่งสุดท้ายที่จะเป็นตำแหน่งนักสู้ไปสู้กับมนุษย์ในรอบสุดท้ายของศึกแร็กนาร็อกนั่นเองนะครับอันเนี้ยรู้มาเพียงเท่านี้นะครับผมที่เหลือก็ไม่รู้อะไรแล้วนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเองเนี่ยไอ้เรื่องที่มันออกมาเรื่องที่สามเนี้ยจะมาในเดือนหน้านะเริ่มเป็นตอนที่หนึ่งแต่ทว่าเรื่องของแจ็คเดอะริปเปอร์ยังไม่จบเลยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแจ็คอะจะจบในเดือนนี้เลยหรือเปล่าแล้วก็เดือนหน้าเนี่ยขึ้นเรื่องใหม่มาเลยหรือว่ามันจะไปแบบคู่ขนานกันก็คือเรื่องของแจ็คก็ไปอยู่ด้วยแล้วก็เรื่องของเทพก็ไปอยู่ด้วยแต่ถ้าถามผมเนี่ยผมคิดว่าเรื่องของแจ็คเนี่ยอาจจะจบลงในเดือนนี้นี่แหละครับก็คือเดี๋ยวจบลงแล้วล่ะแล้วก็เดี๋ยวในเดือนหน้าเนี่ยนะครับเราจะเริ่มทำเนื้อเรื่องเสริมมาให้เริ่มตั้งแต่ริปโป้ก่อนแล้วก็มาทำแจ็คเดอะริปเปอร์แล้วค่อยมาเป็นเรื่องของเทพอันนี้นะครับผมแต่เรื่องของเทพตอนแรกเนี่ยอาจจะเอามาก่อนเลยเพราะว่ามันออกเดี๋ยวนั้นเลยถูกไหมริปโป้อย่างเงี้ยออกจบไปแล้วก็เดี๋ยวค่อยเอามาเล่ากันทีหลังนะยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับผมก็มาอัปเดตข่าวสั้นๆกันเท่านี้แหละยังไม่ได้มีอัปเดตอะไรมากก็รอดูกันเลยนะครับว่า spin-off ตัวใหม่นี้นั้นจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรยังไงหากท่านผู้ชมนั้นอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับวันนี้ยังไงหมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Manga World นะครับ